ไม่เจอกันนะคิดถึงจังเลย
เริ่มเลยนะเดี๋ยวมันเสร็จ
อืม
เพราะว่าทุกคนยังไม่เสร็จ
รางวัลแรก
เป็นรางวัลแรกเขมจิราหลังจากที่เรา on air ไป ใช่ใช่ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้การตอบรับอย่างที่บอกว่ารางวัลเมื่อวานเป็นรางวัลที่มีกระแสเนาะ ชื่ออะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
เออเรียกชื่อเต็มว่าอะไรนะ
The Phenomenon
The Phenomenon
ภาษาไทยก็ได้
of the Year รางวัลอะไรนะ
ปรากฏการณ์แห่งปี
ปรากฏการณ์แห่งปี
ใช่
ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าที่มันเกิดปรากฏการณ์นี้ได้ก็เพราะว่า ทุกคนเพราะว่าทุกคนให้การตอบรับดีแล้วก็ให้การเอ็นดูเขมจิราก็ มันจะไม่เกิดขึ้นได้ถ้าทุกคนแบบไม่ได้แชร์หรือส่งข่าวสารแบบออกไปให้พี่ๆน้องๆหรือคนรอบข้างทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับก็ เป็นรางวัลที่พวกเราเป็นตัวแทนไปรับ ใช่ใช่
เป็นรางวัลของคนเบื้องหลังด้วยแหละครับเพราะว่าหลายๆคนก็เหน็ดเหนื่อยกับสิ่งนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรความทรงจำของแบบทีมงานที่ตั้งใจทำทุกคนทั้งหลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
ครับ ครับ
แฟนๆของพวกเราก็น่าจะหายเหนื่อยเพราะว่า จาก EP ล่าสุดก็เทรนกันหนักพอสมควร
หนักหนักมาก
แล้วก็ EP ที่ผ่านๆมาก็ค่อนข้างแบบหนักหน่วงกันเนาะแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจความพยายามแล้วก็
ครับ
การสู้อะของแฟนคลับที่อยากให้มันออกสู่สายตาของทุกคนอะไรเงี้ยครับก็ มันเลยถึงเกิดคำว่าแบบว่า phenomenal ขึ้นมาจริงๆ เพราะว่าแค่พวกเราเองมันอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดการ support จากแฟนๆที่แบบผ่านคลิปบก.โพสลี่หรือพี่ๆสื่อที่ช่วยกันแบบ
ครับ
แพร่กระจายข่าวเกี่ยวกับ
ใช่ใช่ใช่
กีฬารอบๆเราต้องขอบคุณมากๆจริงๆครับเป็นรางวัลของทุกคน
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ตกใจนึกว่าลุงกดอัด กูหายังไงกูกดอยู่
จริงๆคิดไหมเหรอฮะ เรียกว่าแอบหวัง เพราะว่าตอนแรกที่คุยกับน้องว่าแบบเอ้ยถ้าตอนซีรีส์ on เนี่ยแบบเดี๋ยวเราช่วยกับ พี่ๆทุกคนแบบเราน่าจะไปแบบ 5-6 แสนแบบ
สัญญา intro เน็ตไวรัล
EP แรกก็โอเคแล้วนะถ้า EP 2แบบมันขึ้นล้านได้ก็แบบ โอ้ยมันน่าจะเป็นแบบอะไรที่แบบทุกคนคาดหวังมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็พอ
100 สู้เขาลูก
EP แรกแตะล้าน EP แบบต่อๆมามันไปเรื่อยๆเนี่ย
นี่ก็กลัว
รวมถึงเรตติ้งเนี่ย
กลัว
มันทำให้ รู้สึกว่า เหมือนเราได้รับความรักจริงๆอ่ะเหมือนเราแบบได้รับ อุ้มได้รับกอดตลอดเวลาอะไรแบบนี้ก็ มันเป็นสิ่งที่แบบ ที่ดีมากๆอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อๆไปจนแบบ จนหลังจากซีรีส์จบหรือว่าแบบ
ปิดเกิน
ยังไงก็อยากให้คนอยู่กับเราไปเรื่อยๆ ครับ
เมื่อวานมันเกิดจากอะไรกับแฟนๆคะทำไมแยกกันล่ะ
ตอนไหนฮะ
ตอนไหนครับ
เขาแซวกันว่าทำไมคุณถึง
ที่น้องบอกว่า
อ๋
แบบว่าทำไม
น้อง
อ
น้ำปิงถึงไป
ว่า
หรอ
ฟินเกิน
อยู่
ไม่คือ
คือหรอ
ขออธิบายหน่อยอันนี้ทุกคนอาจจะข้องใจ
อย่างฟิน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ว่าทำไมถึงแยกกันก็คือทีแรกตอนซ้อมเนี่ย
ขนาด
เราซ้อมแล้วก็ คือเราไปยืนคู่กันตอน finale แล้วทีเนี้ย
มันก็จะขนาด
ผมก็บอกว่าคุยกับน้องว่าแบบ
เป็น
ถ้าไม่ใช่
ทีมงาน
คุยกับน้อง
เอาคุณพูดของคุณให้จบเลยแล้วผมพูดฝั่งผมว่า
น่าจะเป็นทีมงานของใครสักคน
คือคุยกับน้องว่า
แต่ฟินเกินอะ
ถ้าแบบ
เราอันฟินอะไร
ถ้า ตอนที่เราเดินจริงเนี่ย
เขาแจกแมสนะรู้ยัง
เราก็เดินตาม blocking จริงๆไหมเพราะว่าตอน
ใส่แมสหน่อย
blocking จริงเนี่ยเราต้องแยกกันครับ ทีเนี้ยพอถึงตอนที่เดินจริงอ่ะก็เลยแยกกันไปอยู่อีกฝั่งนึง แต่ทีเนี้ย ผมอ่ะ
เจอคุณลาซาด้าด้วยซ้ำสองทุ่ม
พยายามหาน้องแล้วแต่ผมหาไม่เจอ คนเยอะมาก
ภารกิจภาระใจเกิน
ใช่ คนเยอะมากผมหาไม่เจอถ้าแบบพี่มีคลิปอาจจะเห็นผมแบบโง่ทูอยู่
ไม่มีเลยผมทำหาทั้งคืน
นะ
เอามุมผมบ้างแล้วกันมุมน้ำปิง
พี่ก็ตามหาแต่พี่หาไม่เจอ
คือน้ำปิงเนี่ยน้ำปิงอ่ะได้รับถ้วยรางวัลมาซึ่งได้รับบีบมาว่าถือน้ำปิงต้องถือด้วยกันนะครับก็เลยคิดในใจว่าอุ้ย พี่ๆ organize ครับฝากตามเก่งได้ไหมครับเพราะว่าอยู่ฝั่งปลายเลยอะไรเงี้ยเราก็ภาวะพะวงถอยหน้าถอยหลังเดินเข้าก็แล้วออกก็แล้วจนแบบที่ที่เรายืนอยู่ก็มีพี่ๆเขาเดินมายืนแทรกแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอ้าวแล้วเรายืนตรงไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ไหวแล้วเราก็อยากวิ่งไปตามหาพี่เราอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็รู้สึกว่าทำไมพี่เราไม่ถอยมาดูเราเลย นี่คุณอยู่ตรงไหนแล้วผมก็ชะเง้อเหมือนคุณกำลังคุยกับพี่ซีหรือใครสักคนแล้ว
คุยกับพี่ซีอยู่
distract ความสนใจไปแล้วผมก็รู้สึกว่า
แล้ว
ถ้าไม่ยืนกับผมก็ไม่เป็นไรผมก็เดินไปกลางเวทีผมก็เจอพี่มิ้วพรรษาแล้วผมก็รู้สึกว่า อุ้ยเขาน่ารักเขากำลังถ่ายรูปกันอยู่
เขาเป็นไร
เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ก็เลยแบบไปยืนข้างพี่มิ้วแล้วก็
น่า
ถือถ้วยรางวัลอย่างนี้ฮะ
เป็นดาราพันล้าน
ประมาณนั้น
นั่นแหละแต่ผมพยายามห แล้วถ้าทุกคนมีคลิปอะผมแบบก็หาดูหาดูแต่ด้วยความที่ผมเป็นคนแบบ คนซื่อๆไงเขาบอกให้ยืนตรงนั้นก็ยืนตรงนั้นอะไรแบบเนี้ยยืนตาม blocking อะไรแบบเนี้ยก็กลัวแบบ พี่เขาจะเสียหายหรือว่ายังไงเหมือนเป็นไปตามบีฟอะไรก็ยืนอยู่
เสียหายไหมไม่รู้แต่ประทับใจ ได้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 
โอเคค่ะจบค่ะขอบคุณค่ะ
Insert จ้า
ไม่
Insert นิดนึงจ้า
อะไรอะไรไปเกิน
มองกล้องกลางครับมองกล้อง